รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเกษตรสารครับ พบกับเราได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ และในช่วงนี้ครับ หลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะภัยแล้งแล้วนะครับ เกษตรกรควรที่จะบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อให้เพียงพอกับการอุปโภคบริโภค และการเกษตรกรรมนะครับ และเป็นประจำครับสำหรับในช่วงแรกเราได้นำข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการเกษตรมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินงานทดสอบการปฏิบัติงานนวัตกรรมรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็ก ณ แปลงสาธิตของเกษตรกรในเขตหนองจอก โดยนวัตกรรมดังกล่าวเป็นการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร เพื่อคิดค้นและพัฒนาโครงการนวัตกรรมรถเกี่ยวข้าวแบบเดินตามขนาดเล็กขึ้น โดยใช้ตัวรถของรถไถนาแบบเดินตามทั่วไปที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนำมาติดตั้งกับเครื่องยนต์ดีเซล เพิ่มเครื่องตัดและกลไกสำหรับใช้เกี่ยวข้าวในแปลงนา ซึ่งเหมาะสำหรับแปลงนาประเภทที่ราบลุ่มรวมไปถึงพืชการเกษตรอื่นๆทั่วประเทศ ทั้งนี้นวัตกรรมดังกล่าวทำให้เกษตรกรสามารถทำงานคนเดียวได้ ประหยัดต้นทุน ประหยัดแรงงาน และสามารถนำไปใช้อเนกประสงค์กับต้นหญ้า หรือการตัดหญ้าเลี้ยงสัตว์ หรือสามารถเพิ่มเครื่องยนต์สำหรับการเตรียมพื้นที่นาได้อีกด้วย ซึ่งถือเป็นการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ยังพบว่าสามารถต่อยอด และเพิ่มศักยภาพในการเกี่ยวข้าวได้ จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันศึกษา พัฒนาเครื่องเกี่ยวข้าวแบบเดินตาม ให้สามารถเกี่ยวข้าวได้ สองถึงสาม ไร่ต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนที่เป็นค่าแรงในการเกี่ยวข้าวได้มากถึง เจ็ดถึงสิบ เท่า นอกจากนี้ยังได้ให้สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน เร่งพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยให้ใช้ระบบไฮดรอลิกในการผ่อนแรง พัฒนาให้มีที่นั่งบังคับ และมัดซังข้าวเป็นกอได้ พร้อมกำชับให้เห็นผลภายใน สาม เดือน เพื่อขยายผลในการช่วยลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปล่อยคาราวานเครื่องจักรเครื่องมือ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักเครื่องจักรกล กรมชลประทาน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สืบเนื่องจากปัจจุบันคงเหลือปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร ของน้ำใช้การได้ทั้งหมด ซึ่งกรมชลประทานได้วางแผนการจัดสรรน้ำหน้าแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่อง สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร และสำรองไว้ต้นฤดูฝนจำนวนกว่า แปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตร และมีการใช้น้ำไปแล้ว แปดพันสี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ด ของแผนจัดสรรน้ำ ซึ่งกรมชลประทานจะควบคุมการใช้น้ำให้เป็นไปตามที่วางแผนไว้ และติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไป ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทานได้เตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักรเครื่องมือไว้ทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า หน่วย กระจายอยู่ทั่วประเทศ ประกอบไปด้วยเครื่องสูบน้ำจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เครื่อง รถบรรทุกน้ำ ห้าร้อยสาม คัน เครื่องจักรสนับสนุนอื่นๆ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง หน่วย เพื่อเป็นการให้การช่วยเหลือในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อย่างทันท่วงที ลดความเสียหายจากภาวะขาดแคลนน้ำให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่สามารถเพาะปลูกพืชในหน้าแล้งได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทานได้ดำเนินโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถจ้างแรงงานได้ทั้งสิ้น เก้าหมื่นสี่พัน ราย ปัจจุบันมีการจ้างแรงงานไปแล้ว แปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ราย โดยหลักเกณฑ์การจ้างแรงงานจะเน้นพิจารณาเกษตรกรหรือประชาชนในพื้นที่ชลประทานก่อน และหากแรงงานที่ต้องการในพื้นที่ไม่เพียงพอจะพิจารณาแรงงานจากพื้นที่ใกล้เคียงตามความเหมาะสม หากเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลหรือสมัครเข้าร่วมงานได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านทุกแห่ง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดพิธีเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามบินนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมตั้งศูนย์ปฏิบัติการทั่วประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไข โดยได้มีการตรวจแถวชุดปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน สิบ ชุด เพื่อแสดงถึงความพร้อมของหน่วยงานปฏิบัติการฝนหลวงทุกหน่วยที่จะออกปฏิบัติการฝนหลวงและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆ พร้อมร่วมกันปล่อยขบวนคาราวาน เครื่องบินฝนหลวงออกปฏิบัติการทั่วประเทศ จากสถานการณ์ภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการขาดแคลนน้ำในการอุปโภค บริโภค และการเกษตร รวมถึงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆ ที่มีปริมาณน้ำน้อย โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเร่งปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแผนปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งและสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ การเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆของประเทศ เพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและบรรเทาปัญหาหมอกควัน รวมทั้งสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐาน ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั่วไป โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงประจำ ห้า ภูมิภาค จำนวน เจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คุณผู้ชมครับ โครงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือ Zoning by AgriMap ครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ส่งเสริมให้เกษตรกรนั้น หันมาทำเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเองครับ อย่างเช่นโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่การปลูกพืชอาหารสัตว์ จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นเลี้ยงปศุสัตว์ครับควบคู่ไปกับการปลูกพืชอาหารสัตว์ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
Zoning by AgriMap หรือการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรตามแผนที่การเกษตรเชิงรุก เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญภายใต้แผนปฏิรูปภาคการเกษตร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มุ่งเน้นดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยในภาคการผลิตของเกษตรกรพบว่ามีการผลิตตามความเคยชิน สินค้าเกษตรหลายชนิด จึงถูกผลิตอยู่ในพื้นที่ไม่เหมาะสม ทำให้มีต้นทุนในการผลิตสูง และได้ผลตอบแทนต่ำ ส่งผลให้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ทั้งนี้จากตัวเลขการศึกษาวิจัยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่า ปัจจุบันเกษตรกรมีการทำการเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม สูงถึง สิบสี่จุดห้าสอง ล้านไร่ การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรตามแผนที่การเกษตรเชิงรุก จึงนับเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะช่วยพลิกชีวิตเกษตรกรนำมาสู่ชีวิตที่ดีกว่า เกิดการปรับเปลี่ยนการผลิตจากชนิดสินค้าเดิมในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่มีความเหมาะสม ทำให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทน มีรายได้เพิ่มมากขึ้น สระแก้ว จังหวัดชายแดนภาคตะวันออก เป็นหนึ่งในพื้นที่ดำเนินการภายใต้แผนบริหารจัดการพื้นที่เกษตร ตามแผนที่การเกษตรเชิงรุก หรือ Zoning by AgriMap ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม มาสู่พืชทางเลือกที่ดีกว่า ภายใต้โครงการส่งเสริมต่างๆ อาทิ โครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำหรับปลูกพืชอาหารสัตว์ ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระแก้ว
ความเป็นมาของโครงการนี้นะครับตามที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะมาส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านอื่นๆนะครับด้านปศุสัตว์ก็เป็นส่วนหนึ่งในด้านนั้นนะครับโดยใช้แผนที่ กรีแมปนะครับเข้ามาบริหารจัดการ
ด้วยการสร้างทางเลือกให้เกษตรกรที่ต้องประสบปัญหาต่างๆในการผลิตมากมาย จึงทำให้โครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำหรับปลูกพืชอาหารสัตว์ของจังหวัดสระแก้วได้รับความสนใจจากเกษตรกรในพื้นที่ และสมัครใจเข้าร่วมโครงการถึง เก้าสิบเอ็ด ราย รวมพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบห้า ไร่
ทำไมถึง เลือกให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชอาหารสัตว์นะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับโคกระบือแพะแกะเนี่ยนะครับจะกินพืชอาหารสัตว์เนี่ยเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะครับในพื้นที่โคกสูงของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยสนใจที่จะเลี้ยงโคกระบือแพะแกะนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยครับลดลงนะครับหัวไร่ปลายนาต่างๆที่เกษตรกรเคยเลี้ยงวัวนะครับมันก็ยังไม่เพียงพอต่อที่การจะนำพืชอาหารสัตว์เนี่ยมามาให้กับวัวกินนะครับประกอบกับพื้นที่ของอำเภอโคกสูงเนี่ยนะครับประสบปัญหาภัยแล้งทางปศุสัตว์เนี่ยก็เลยมองเห็นว่าน่าจะปรับเปลี่ยนนะครับพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมาประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์เพื่อที่จะยกระดับได้ของเกษตรกรเนี่ยนะครับให้เพิ่มขึ้นนะครับ
สำหรับชนิดของพืชอาหารสัตว์ที่ได้ดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรเพื่อสร้างทางเลือกใหม่ประกอบด้วยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และหญ้าหลากหลายชนิดรวมถึงพืชอาหารสัตว์ตระกูลถั่วมันสำปะหลังและพืชอาหารสัตว์อื่นๆโดยในการเลือกปลูกชนิดของพืชอาหารสัตว์นั้นจะเป็นอำนาจการตัดสินใจของเกษตรกร โดยเน้นถึงความต้องการของการมีตลาดรองรับเป็นสำคัญทั้งนี้ในส่วนของผลตอบแทนจากการปลูกพืชอาหารสัตว์นั้นพบว่าสามารถให้ผลตอบแทนสุทธิสูงกว่าการปลูกข้าวถึงประมาณ เก้าพันห้าร้อยสอง บาทต่อไร่ต่อปี
พืชอาหารสัตว์นะครับที่เกษตรกรที่ใช้เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพืชอาหารสัตว์ที่เราได้เข้ามาส่งเสริมนะครับเช่นหญ้าเนเปียข้าวโพดพร้อมฝักหรือเป็นข้าวโพดเมล็ดอาจจะเป็นหญ้าลูซี่พืชอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยครับเราก็ส่งเสริมตามความเหมาะสมของพื้นที่นะครับเมื่อเกษตรกรเนี่ย ได้นำ พืชอาหารสัตว์ที่ตัวเองปลูกไว้เนี่ยนะครับมาให้กับวัวของเกษตรกรกินนะครับเหลือจากนั้นนะครับเกษตรกรก็จะสามารถนำผลผลิตที่ที่ที่มีอยู่นะครับไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรข้างเคียงได้นะครับเป็นรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับข้อแตกต่างของการปลูกพืชอาหารกับการทำนานะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับก็คือการทำนาเนี่ยจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะต่างจากพืชอาหารสัตว์ที่ว่าใช้น้ำก็คือหนึ่งในสามของของการทำนานะครับรอบหนึ่งของการปลูกนะครับพืชอาหารสัตว์เนี่ยจะสามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่านะครับเช่นหญ้าเนเปียหญ้าลูซี่พวกนี้ครับคือปลูกแค่ครั้งเดียวนะครับสามารถเก็บได้หลายรอบนะครับข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือปริมาณใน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 การเก็บได้นะครับจะเยอะกว่านาข้าว
นางเฉลาขาวสะอาด เกษตรกรต้นแบบ ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว คือหนึ่งในเกษตรกรจาก เก้าสิบเอ็ด ราย ที่ได้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำหรับปลูกพืชอาหารสัตว์ ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระแก้ว และประสบความสำเร็จในการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับชีวิต
ชีวิตเมื่อก่อนนะคะ ก็ทำเกษตรอยู่แถวนี้มาเป็นประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ปัญหาที่เจอก็คือว่าแล้งซ้ำซ้อนติดต่อกัน พืชผลทางเกษตรก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ แล้วมันก็ขาดทุนในการประกอบอาชีพ เลยหันมาว่าจะทำอาชีพอะไรที่มันเกี่ยวกับพื้นที่ที่เหมาะสมที่เรามีอยู่ ก็เลยหันมาปลูกพืชทดแทนระยะสั้นนะคะ เช่นเป็นข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวโพดอาหารสัตว์ เนื่องจากเราได้โครงการโคบาลบูรพา ก็เลยมีการสนับสนุนเกี่ยวกับพืชอาหารสัตว์ของกรมของกรมปศุสัตว์ค่ะ ก็เลยสนับสนุนเป็นหญ้าเนเปียเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ ก็เลยทำให้ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ต้องการประโยชน์ก็สูง ให้วัวเรากินเอง ลดต้นทุนการผลิต สิ่งที่ได้แน่ๆก็คือว่าเราไม่ต้องไปสรรหาอาชีพที่มันใช้ทุนเยอะ เราก็ปลูกข้าวโพดเยอะแล้วก็ขายให้เกษตรกรละแวกใกล้เคียงของเพื่อนๆของเราเองค่ะ ชีวิตก็ดีขึ้น ลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายหนี้สินก็ลดลงบ้างค่ะ
หลังจากการเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำหรับปลูกพืชอาหารสัตว์ ชีวิตในวันนี้ของเกษตรกรผู้นี้ได้พลิกเปลี่ยนไปจากเดิม สามารถที่จะมีทั้งรายได้จากการจำหน่ายโคเนื้อที่เลี้ยง ซึ่งใช้พืชอาหารสัตว์ที่ปลูกเป็นอาหาร อีกทั้งยังมีรายได้จากการจำหน่ายพืชอาหารสัตว์ให้กับเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย
หลังจากที่ โครงการหน่วยงานรัฐเข้ามาหยิบยื่นมือช่วยไม่ว่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับพืชของที่จะให้วัวเป็นข้าวโพด อาหารสัตว์หรือหญ้าเนเปียชีวิตเราก็ก็รู้สึกดีขึ้นตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่ว่าเราทำแล้ว ได้มันแน่ๆคือระยะสั้นเห็นผลเร็วแล้วก็ มันไม่ได้ยุ่งยากมันดีขึ้นไม่ไม่ทำให้เรารู้สึกซีเรียสหรือว่าเครียดกับผลผลิตที่เราทำไปจะได้ผลไหมตลาดจะต้องการไหมคือเราไม่ต้องไป คำนึงถึงตรงนั้นเป็นห่วงตรงนั้นเพราะว่ายังไงเราก็ให้วัวเรากินอันดับแรกถ้ามันเหลือเยอะเราก็สามารถขายให้เพื่อนๆของเราที่ ปลูกไม่ทันหรือว่า ยังไม่เพียงพอได้อีกค่ะตรงเนี้ยดีใจมากเลยค่ะชีวิตดีขึ้นเพราะว่าเราไป ได้ผลผลิตที่วัวนะคะก็ได้เงินเป็นก้อนหน่อยค่ะสามารถขายได้ทุกฤดูไม่ว่าจะแล้งจะฝนไม่มีขึ้นมีลงก็อยู่ระดับที่ว่ามาตรฐานค่ะชีวิตก็ดีขึ้นได้จับจ่ายใช้สอยได้เป็นก้อนเป็นกำหน่อยค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกพอใจมากเลยค่ะเพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้รับเท่าเทียมกันหมดทุกคนแล้วก็ทั่วถึง นี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ได้ความรู้ก็เป็นความรู้ที่เกษตรกรสามารถรับได้เต็มๆเพราะมันไม่มีนวัตกรรมที่ยุ่งยากวุ่นวายในการปลูกพืชอาหารสัตว์จะเป็นข้าวโพดบ้างเนเปียบ้างเราจะมีเคล็ดลับในการดูแลถ้าฤดูแล้งเราก็จะแบ่งการดูแลว่าวันนี้เราจะลดน้ำหนึ่งไร่พรุ่งนี้ลดอีกหนึ่งไร่ทยอยลดดูแลแต่ละวันให้มันมีประสิทธิภาพสูงไม่ได้ดูแลทั้งแปลงทีเดียวทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะแล้วเวลาใส่ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวมั่งผสมผสานกัน แล้วก็จะดูว่า ว่าถ้ามันเยอะเราก็จะจ้างคนงานมาคนก็สมาชิกของเรานี่แหละค่ะมาตัดแล้วไปบดแล้วก็ ไปแพ็คหรือว่าไปอัดถังไว้จำหน่ายให้สมาชิกเราเองหรือว่าตลาด ถามว่าตลาดรองรับเยอะไหมเยอะมากถามว่าของเรามีไหมแค่นั้น แต่เรายังผลิตไม่เพียงพอแก่ตลาดต้องการเนื่องจากเกิดปัญหาเรื่อง น้ำฤดูแล้งเคล็ดลับพิเศษของการเกษตรกรที่ดูแลแปลงพืชของเรานี้ เราจะรู้เลยว่าข้าวโพดของเราเนี่ย อายุประมาณกี่วันกี่ ขนาดไหนพอตัดให้วัวแล้วได้ผลผลิตสูงและโปรตีนสูง หรือว่าหญ้าเนเปียตัดระดับไหนที่มันจะแตกกอขยายกอ หรือไม่ตายเรามีเคล็ดลับของเราค่ะเคล็ดลับในประสบการณ์ที่เราปลูกมาอย่างเช่นหญ้าเนเปียนี้เราจะรู้วิธีว่าสูงแค่ไหนตัดแค่ไหนมันไม่ตายเราจะตัด ให้พ้นจากดินประมาณ คืบหนึ่ง เพราะว่าเขาจะแตกออกมาถ้าตัดต่ำเกินไป ตอเก่าตอที่เราตัดอ่ะมันจะเกิดเชื้อราก็จะค่อยๆตายไปแต่ถ้าเราเหลือไว้ประมาณคืบหนึ่งเนี่ย มันจะไม่เกิดเชื้อรา จะทนและแตกกอได้ขยายได้เยอะได้หลายหลายเดือนหลายๆปีค่ะปุ๋ยก็มีสูตรค่ะเรา จะใช้ตอนที่ว่าสมมุติว่าเราตัดหญ้าเนเปียออกเสร็จเราก็เอาขี้วัวของเราเนี่ย กบตอไว้เลยค่ะ ตัดเสร็จก็โรยโรยตาม ตามหลังเลยค่ะไม่ต้องรอให้มันงอกค่ะกบไว้เลยแล้วเขาก็งอกทะลุขึ้นมา นี่คือเคล็ดลับของเราค่ะ
โครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำหรับปลูกพืชอาหารสัตว์ นับเป็นอีกหนึ่งการทำงานเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตและอาชีพของเกษตรกร ซึ่งในวันนี้ได้เห็นผลและนำมาซึ่งชีวิตใหม่ของเกษตรกรดังที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วแห่งนี้
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะ ผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้กำนันกำห้าบาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหม ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรานู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกรเราจะเดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คุณผู้ชมครับและสำหรับช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับเราได้นำองค์ความรู้เรื่องการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องหนึ่งครับจากคุณเฉลาขาวสะอาดเกษตรกรในจังหวัดสระแก้วมาฝากกันครับซึ่งพืชทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและมีขั้นตอนการดูแลที่ไม่ยุ่งยากครับอีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนทางการผลิตด้านอาหารสัตว์ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
การปลูกพืชอาหารสัตว์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำเกษตรกรรม นอกจากจะช่วยลดต้นทุนด้านอาหารแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง อย่างเช่นคุณเฉลาขาวสะอาด เกษตรกรจังหวัดสระแก้ว ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนนำองค์ความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับการปลูกพืชอาหารสัตว์ในพื้นที่ของตนเองจนประสบความสำเร็จ
การปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ของเรานี้นะคะ เราจะใช้ ขี้วัวรองพื้นเพื่อที่จะให้ต้นข้าวโพดนี้สมบูรณ์ในการไถแปรแล้วก็จะเอาขี้วัวแห้งของเราที่มีอยู่มารองพื้น หลังจากนั้นก็หยอดเม็ด ยกร่องหยอดเม็ดปลูก พอต้นข้าวโพดเกิดขึ้นได้ ยี่สิบ วัน เราก็เอาขี้วัวแห้งมาโรยอีกที แล้วทำการกลบ ต้นมันหรือเขาเรียกว่า ทำรุ่นไปในตัวค่ะการที่จะได้ผลผลิตสูง เราจะเน้นปลูกทีๆอยู่ความห่างระยะต้นหนึ่งคืบ ความห่างระยะร่องจะอยู่ที่ หนึ่งศอกกับอีกหนึ่งคืบ การดูแลกำจัดแมลงจะใช้น้ำหมักชีวภาพที่กลุ่มได้ รับความรู้มาเป็นสะเดาหมัก สมุนไพรต่างๆ ฉีดพ่นพร้อมกับน้ำหมักชีวภาพของเรานั่นคือให้ปุ๋ยทางใบด้วยค่ะ
พืชอาหารสัตว์ตระกูลหญ้า เช่นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารที่เหมาะสม อีกทั้งยังให้ผลผลิตสูง แต่ต้องมีการบริหารจัดการการผลิตตั้งแต่การเริ่มปลูก ไปจนถึงการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม
เคล็ดลับในการปลูกหญ้าของเราก็ไถแปลเอาขี้วัวที่มีอยู่ในพื้นที่มารองพื้น จากนั้นก็ยกล่องเหมือนอ้อยนะคะ ยกล่องเสร็จก็เอาท่อนพันธุ์ที่เราตัดวางเรียงต่อๆกันสลับหัวสลับหางแล้วแต่ แล้วก็กลบด้วยดินวางบางๆ พอแล้วก็ให้น้ำตามร่อง พอหญ้าเกิดได้ประมาณ สามสิบ วัน เราก็เอาขี้วัวมาโรยอีก แล้วก็กบลงไปอีกเพื่อที่จะทำความสะอาดหรือว่าดายหญ้า หญ้าเนเปียไม่ได้มีวิธีการดูแลยุ่งยาก แมลงก็ไม่เจาะ หนอนก็ไม่เจาะ ไม่มีศัตรูพืช ยกเว้นวัชพืช มีวิธีการดูแลที่ง่ายที่สุดค่ะ การเก็บผลผลิตหญ้าเนเปียนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบ วันถึง หกสิบ วัน ตัดหญ้าเนเปียให้สูงกว่าพื้น อยู่ที่หนึ่งคืบ เพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อ แตกกอได้เยอะ และไม่ให้เกิดเชื้อรา ถ้าตัดต่ำเกินไป เขาจะเกิดเชื้อรา เน่าเร็ว ไม่สามารถที่จะอยู่ได้หลายเดือน ถ้าหญ้าเนเปียเพื่อที่จะขยายพันธุ์ หกสิบ วันนี้ก็สามารถนำไปขยายต่อได้แล้วค่ะ ยอดก็ให้วัว ท่อนพันธุ์ก็ขยายได้ถึงห้าไร่ กอหนึ่งตัดได้ระยะปีหนึ่งตัดได้ถึง ห้าหก ครั้ง ถ้าเราดูแลดีน้ำดี การเอาใจใส่ที่ดี ห้าถึงหก ครั้งค่ะ สองเดือนตัดหนึ่งครั้งนะคะ การดูแลให้น้ำหญ้า เราจะใช้เครื่องสูบน้ำต่อท่อมาปล่อยจากที่สูงลงมาที่ล่าง วันละหนึ่งแปลง สลับกันทุกวัน ก็นี่วิธีการดูแลค่ะ ให้น้ำหนึ่งหนอยู่ได้เจ็ดวันค่ะ การปลูกพืชอาหารสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือว่าหญ้าเนเปีย ไม่ได้มีวิธีที่ดูแลยุ่งยากมากเกินไป ขั้นตอนการดูแลจะไม่ยุ่งยาก ให้น้ำก็ให้วันละแค่ครึ่งชั่วโมง พรุ่งนี้ก็ให้อีก วิธีการที่ว่าใส่ปุ๋ยก็ตัดหนึ่งครั้ง ใส่หนึ่งครั้ง ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ
การปลูกพืชอาหารสัตว์ เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยในการเพาะปลูก โรค หรือแมลงศัตรูพืชรบกวนน้อย อีกทั้งผลผลิตที่เหลือจากการใช้เลี้ยงสัตว์ ยังสามารถแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หมัก เพื่อจำหน่าย สร้างรายได้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่ง นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแก่เกษตรกร ที่ต้องการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรกรรม เพื่อลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ และสร้างความยั่งยืนในอาชีพ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทำโซนนิ่งหรือการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตของเกษตรกรนั้นดียิ่งขึ้นครับเนื่องจากมีรายได้เสริมและส่งผลให้อาชีพเกษตรกรรมนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับและทั้งหมดนั้นครับคือสิ่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับและในครั้งต่อไปนั้นเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากกันต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ